ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆนะครับ เป็นงัวท้องราคาถูกนะครับ จากมนัสฟาร์ม EP นี้เป็น EP ที่101เลยเด้อครับเด้อเพิ่นมีงัวท้องมาใหม่ให้พี่น้องได้ชมนี่หลายโตอยู่เด้อครับพี่น้องครับพร้อมกับ งัวแม่ลูกนะครับเนาะเอาอยากได้ตัวใดก็ดิพามาเบิ่งเอากับถือว่าบุญชูแนะนำอีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้องเด้องัวใดถือว่าพ่อเอาไปเลี้ยงเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ นะครับเดี๋ยวสิ แพนให้เบิ่งนี่หมูงัวทองทางหลังผมก็หลายตัวอยู่พิกัดอยู่ที่บ้านเล่าโง่งตำบลบอระบืออำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับ แดดกำลังดีพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวเร็วๆกันเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับพอกันนี้แล้วนะครับเนาะ EP นี้ EP ที่101แล้วนะครับเนาะ
101ครับผม
แต่ว่าอยู่สารคามเนาะครับ ครับ EP นี้ก็มีงัวแม่ทองแม่ลูกซื้อ2ได้3มาให้เลือกให้ชมน้ำมือเก่าแล้วพี่
ครับ
ครับผมครับช่องทางติดต่อนะครับเบอร์โทร 0653256642 ครับผม ID ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่แหละครับอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook นะครับมนัสฟาร์มครับผม
ครับเบอร์แรกเบอร์หนึ่งเอาทางไหนครับ
แรกเอาแม่ทองนี่นะพี่
มื้อนี้ก็มาไม่หมดที่นะมื้อนี้ก็ได้
ครับใส่150
150เด้อครับพี่น้องใส่นี่เป็นงัวสีนวลข้าวเปลือกนะครับพี่น้องแต่ว่าใส่ใหญ่นะครับเนาะ ไอ้แม่นี่ท้องจักเดือนท้องกับ
ตัวนี้ท้อง4 เดือนครับกับ KF68 ครับพี่
4 เดือนกับ KF68 ลูกไหนครับ
ลูก2ในท้องนี่แหละครับ
ลูก2ในท้องเลยพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เอา 22,500 บาทครับ
นี่เห็นว่าพี่น้องตัวใหญ่ใส่150 22,000อันนี้ต่อได้
ครับผม
ส่งฟรีทั่วอีสานบ่ครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานครับพี่
ทั่วอีสานพร้อมนี่พี่น้องต่อได้อีกไหมนี่เอาปล่อยเลยครับบัดนี้ ในที่พาเบิ่งนะครับเนาะตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับเดี๋ยวให้เบิ่งทายางทาเก้าขาตำหนิบ่ถกบ่ถอนหรอกครับผม นี่ตัวสียางอ้อมให้เบิ่งนะครับเนาะ ใส่ใหญ่ 22,000ครับผม นี่ เบิ่งสีเอานะครับพี่น้องครับเป็นสีนวลเลยนะครับเด้อสีขาวเปลือกนะครับเนาะ นี่ ตำหนิบ่มีอย่างติเนาะ
บ่มีครับพี่
สงสัยยังถามได้อีกนะครับพี่น้องครับ
ผม
นี่นะครับเบอร์แรกเบอร์หนึ่ง เบอร์ที่สองนัดเอาตัวไหนครับ
สองเอาแม่ท้องสาวท้องแรกนี่พี่
แม่ท้องสีบักตาลผลนะครับเดี๋ยวยังไปเบิ้ง นี่ให้เบิ้งไกลๆนะครับพี่น้อง ตำหนิไม่มี เบิ้งท่าเดินท่ายาง เอาสิพาเบิ้งเบอร์สองตัวหนึ่งว่าสาวทองแรกสีบักดีเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
หนาแล้วก็ลึกดีนะครับพี่น้อง หนาแล้วก็ลึกดีเลยนะครับเนาะ อย่าฟอยางน้ำมันสู้ลูกยืนอยู่ซื่อๆเราที่ท้ายรูปให้เบิ้ง นะครับ เอาพอเลยนี่ ตัวนี้นี่ท้องจักเดือนก็พอได้
ตัวนี้ท้อง5 เดือนกว่าพี่กับบานปอเช่ครับผม
กับปอเช่เด้อครับส้นสูงน้องอยู่เท่าไหร่ครับ
143บวกลบครับพี่
143โดยประมาณเด้อครับเด้อเป็นงวดที่สีดีบักคักเอาเบิ้งมุมนี้ก่อนครับพี่น้องจะได้เห็นเบื้องความสมส่วนเบื้องความลึกนะครับ
ครับผม
เอาตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เอา 24,000 บาทครับพี่
24,000ถ้วนๆนะครับต่อได้ส่งฟรีทั่วอีสานตำหนิบ่มีนะครับเดี๋ยวสิพาเบื้องหน้าเบื้องมุมสูงบัดนี้สูงประมาณ143เด้อพี่น้องหูสั้นแล้วก็เป็นงัวโบดแบบทั้งโตเลยนะครับเนาะ นี่เบิ่งเอาหลายๆมุมใส่กันเล็บกับบ่มีปัญหาดอกครับพี่น้องเบิ่งแนวหลังไปน้ำนะครับเนาะนี่หนังหนาดีที่ครับพี่น้องมึงหนังข้อรถตัวนี้ นี่หนังหนาๆแล้วก็สีดีงวด24,000คืองวดทองนะครับเนาะ นี่มาเอาในนี่พี่น้องครับอย่าไปหาโอนมาจำในเฟซให้เขาตัวไหลนั่น เฟซตัวหลายอยู่ด้วยพี่น้องครับหมู่ขายจริงกับหลาย
แม่นครับ
นี่ครับราคาจริงๆมันก็สิประมาณนี้แหละครับผม นี่ ของแท้แน่นอนได้วัว 100% บ่ตรงปกบ่ต้องเอาพี่น้องกันผมถ่ายให้เบิ่งเลยนี่ ตัวจริง <coughs> ตัวจริงนี่งามก็ได้รูปเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่เอาเบิ่งสิพาเบิ่งถ่ายยางครับบัดนี้นี่ นี่เดิน อ่ะ ปล่อยเลยครับอันนี้ นี่เดี๋ยวไล่ให้เบิ่งถ่ายยางนะครับพี่น้องเด้ออ่ะนี่แหละเบอร์2เบอร์3ครับ
เบอร์3นี่ครับพี่
โอเคตัวนี้ยืนสวยแล้วบัดนี้ อ่ะ ตัวนี้ กะท้องจักเดือนท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้อง5 เดือนครับพี่
5 เดือนตัวนี้หนาลึกดีขึ้นกันนะครับเด้อ
ตัวนี้ท้องกับสติงเล่ครับ
ท้องกับสติงเล่
นี่ลูกสาว CY096 ด้วยพี่นี่
ตัวนี้เป็นลูกซีไว้ว่าซั่นล่ะพี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้ใบบ่ยังหรอกครับฮอดปานนี้ล่ะ
งูลูกแรกหรือลูกสองลูกแรกบ่
น่าจะประมาณ
น่าจะสิว่าลูกสองกับเบิ้งนมมันหดพี่น้องครับแต่ว่าท้องประกันท้องแล้วล่ะ
ครับผม ประมาณนี้แหละครับผม
เขาก็สั่นๆอยู่บ่เกินลูกสองอาจจะเป็นลูกแรกนะครับอันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันนะครับเอาตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่
ครับผม ครับผม ตัวนี้เอา 28,500 บาทครับพี่
อันนี้ 28,000ยังบ่ถึง30,000ตัวใหญ่เด้อครับ
ครับ
สูงเท่าไหร่ก็นัด
145บวกลบครับพี่
145ได้เด้อครับเบิ่ง
ครับผม
หางลามลากดิน
ครับ
เอาเราสิพายางอ้อมเบิ่งครับบัดนี้เราสิพาเบิ่งเงาหาง28,000พี่น้องจะได้ส่ำใดนะครับ28,000ว่าท่านแม่นมองเอาดอกพี่น้องมองมีทอนเด้อครับนั่น
แมนครับผม
ส่งฟรีทั่วอีสานพร้อม คันผู้ใดมีรถส่งเลี้ยงอยู่เอามาใส่เอาสิรถได้หลายก็นั่นอีกพุ่นล่ะครับ
ครับ
นี่ ตามประวัตินี่เพิ่นว่าลูกซีไว้พุ่นล่ะพี่น้องครับแม่นี่ นะครับบ่มีตำหนิเนาะนั่นเนาะ
แมนครับพี่
ตำหนิไม่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะเลือกเอา
มีแต่ลายอยู่คอเพิ่นกับท้องแค่นั้นแหละครับ
มีแต่ลายของสัญลักษณ์ซีไว้นั่นแหละพี่น้อง
ครับ
อ่ะ นี่แต่ว่าหนาใหญ่ดีลึกดีอยู่28,000มึง เอา3เบอร์แล้วบัดนี้กติภาเบิ้งเบอร์4ตัวนี้ก็น่าจะมาใหม่ง่วม หุ่นตันๆคือกันครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะ ตัวนี้ก็ใส่143 145ได้นะครับเนาะ
45ได้อยู่ดอกพี่
อ่ะ
อยู่นี่ลูก
โอเค ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ท้อง4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือน กับพ่อไหนครับ
ตัวนี้ท้องกับปอเช่ครับผม
ปอเช่อันนี้ก็บ่ได้ท้องแรกหรือท้องสอง
น่าจะเป็นท้องแรกครับพี่
เนาะน่าจะท้องแรกเด้อครับงัวสดๆอยู่
ครับ อันนี้ก็ลูกซีไว้เลยครับ
ลูกซีไว้เด้อครับ
ครับเป็นคอกเดียวกันไหมพี่
โอ้งอข้อเดียวกัน
แมนครับผม
ข้อนี่เพิ่นมักงอหุ่นแบบนี้ตัวนี้
ครับ
เอาใส่ประมาณ145นะครับ
ครับผม
เปิดที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาราคาเดียวกันครับพี่
28,000
28,500 บาทครับ
อ่ะ28,500คือกันครับตัวเมื่อกี้นะครับเด้อ
ครับผม
นี่
ตัวนี้เชื่องครับนี่
ตัวนี้เชิงหูหูว่าสั่นพี่น้องครับ
เชื่องทุกตัวแล้วครับผม
นี่นะครับเด้ออ่ะแข้งขาใหญ่ๆอ่ะ นี่นะครับเบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ สีบ่ปานบ่ด่างตัวนี้บ่ไล่ครับพี่น้อง
เดินลูกเดิน
นี่หนาๆ เอาเดินอ้อมไปลูก นี่เด้อเบิ้งขาบ่ถกบ่ถอนครับผมนี่ให้เบิ้งท้ายยางนะครับ อ่ะเบิ้งเอา นี่โอเค อ่ะ นี่เอาไปเลยครับ อ่ะ เลยนะครับ นี่เบิ้งเอาเนี่ยละ28,500คือกันนะครับพี่น้องเอามักตัวใดเลือกเอา นมบ่จริงดอกพี่น้องครับนี่ ดูใกล้ๆดูชัดๆให้เห็นทุกส่วนเบิ้งมุมสูงไปน้ำนะครับผมจะถ่ายเห็นทั้งมุมสูงมุมต่ำนั่นแหละครับพี่น้องเบิ้งเอา เทียบใส่กัน หัวทองมี4โต4เบอร์ละครับผม ต่อไปแบบนี้
ต่อไปหัวโล้นครับพี่
หัวโล้นตัวนี้บักใหญ่นะครับดูสิภาพเบิ้ง
เป็นงัว F1 ครับพี่แต่ว่าบ่มีใบครับ
ตัวนี้ F1 มันมีใบนะครับ
ครับผม
อันนี้คลิปที่แล้วผู้ใดเห็นเมื่อเช้าเดี๋ยวสิภาพเบิ้งคลิปนี้คักๆครับตัวนี้จริงๆต้องมาเบิ้งตัวจริงมันตัวใหญ่เด้อครับเด้อ
150บวกครับนี่
150กว่าท้องแล้วก็สีบักตาลเลยล่ะนี่ตัวจริงบักใหญ่เลยครับท้องกับพ่อใดก่อนนัด
ท้องกับช็อกโกแลตครับพี่
ช็อกโกแลตจักเดือนแล้ว
5 เดือน 6 เดือนนี่แหละครับ
งัวลูกใดครับ
งัวลูก2ครับพี่
ลูก2นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ลูกที่2เอาตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่
ตัวนี้เอา 27,500 บาทครับ
27,500คือใส่150กว่าได้งัวหัวโล้นก็ตามสายเลือดเพิ่นเป็น F1 หรอได้พี่น้องแต่ว่าบ่มีใบนะครับเนาะเอา นี่นะครับ จัดเบาๆให้เลยเอาเบิ้ง หน้าตาเด้อครับพี่น้องครับ เอาตัวจริงตัวใหญ่มากเด้อครับเด้อ ในราคา27นี่
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ตัวอีสานนะครับตัวใหญ่ตัวยาวพร้อม นะครับ เอาเล็บบ่มีปัญหาดอกหูสั่นเมืองทางนี้ยังส่งปานเดือนลอยเป็นตัว นะครับ นี่ เบิ่งเอาเบิ่งชัดๆสีจริงๆนี่สีดีบักคัก นี่27,000ครับพี่น้องหาใส่ได้ ขวัญก็อยู่ตรงหมองนางนั่นแหละพี่น้องเห็นบ่นะครับ นี่ ดูชัดๆเลยนะครับ นี่เอานี่แหละตำหนิบ่มีหรอกครับผม
เดินลูกเดินเร็ว
เดินเดินลูกเดิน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 
เดินเดินเดิน
ให้ได้เบื้องท้ายยางนะครับเนาะ ไปลูกไป
ยาง
อ่ะ
มา
นี่เอาขาปะถกปะถอนเนาะพี่น้อง อ่ะ นี่ทีไรให้เบื้องท้ายยางเบื้องข้างขวาไปน้ำนะครับ วนซ้ายไป อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆอยากให้เห็นทุกมุมนะครับเอาตัวบักไง นี่นะครับ ดูเอา 27,500บ่ก่อนไม่เจ็ดซื่อ
27,500ครับ
27,500เอาพี่น้องครับตัวนี้ใหญ่แล้วก็ตัวยาวพร้อม ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปแม่ใส่ยักษ์เลยพี่
โอ้ตัวนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง150เท่าไหร่บุเอาตีซะว่าใส่150บวกเข้าไป
50บวกครับ
ลึกๆอ้างๆนี่แหละครับตัวนี้เป็นง้อทองหรือแม่ลูกนี่
ท้องครับพี่
ง้อทองเลยพี่น้อง
ตัวนี้ท้อง3 เดือนครับ
ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับมาทาดอพี่
มาทาดอ
ครับผม
โอ้ตัวนี้ใส่ใหญ่ดีเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ลูกใดครับ
ลูกสองที่ท้องนี่
ลูกที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ท้องกับมาทาดอ ลูกที่สองนะครับเนาะ เลือกได้ก็มาเอานะครับพี่น้องครับ นี่เบื้องหน้าตา นะครับ นี่เด้อ ลูกที่สองนะครับ อันนี้มีใบมีหลอดให้อยู่เนาะ
มีครับพี่
เออ เดี๋ยวได้สิไปถามราคาทางนั้นให้พี่น้อง เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับเนาะ ใหญ่หางลามดีนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดนะครับ เออ ตัวนี้นัดเปิดไว้ที่เท่าใด
31,000 บาทครับ
31,000 คือว่าตัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง อ่ะ เดินไปลูก เดินไปเร็ว อ่ะ 31,000 นะครับพี่น้อง อ่างๆ ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม ตัวจริงนี่อย่างใหญ่นะครับเนาะ เออ นี่ เดี๋ยวนัดให้นัดไล่งัวน้อยทางพุ้นมากัน เอาเดินลูกเดิน เดี๋ยวได้พี่น้องผมดึงเข้ามาทางนี้กัน มันจะได้มีมุมถ่าย ปึ๊บ เออ หันมาทางพี่ลูก จะได้เบิ่งชัดๆ เอาจอดบ่นี่ เออ นี่เบิ่งสีชัดๆ เด้อครับเด้อ เอา เท่าใดก่อน
31,000 บาทครับ
31,000 ถ้วนๆ ใหญ่คักบ่พี่น้อง เบิ่งเอามุมนี้จะได้เห็นชัดๆ เนาะ อ่ะ นี่ งัวใหญ่นี่เล็บเป็นจังไดนะครับ นี่เล็บสั้นๆ นี่แหละครับผม อันนั้นขี้ตมติดซื่อๆ เด้อครับนั่นพี่น้องเล็บเป็นเหียนดีๆ
ครับ
ได้ล่ะ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอาแม่ลูกไซส์มินิครับพี่
แม่ลูกไซส์มินิเด้อครับพี่น้อง
ครับ
เป็นลูกโตแม่นะครับ
ครับผม
ลูกโตแม่นะครับเนาะ ลูกเป็นโบดทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับ
แม่นครับ
ลูกมันจักเดือนแล้วบ่
ลูกได้ประมาณ 4 เดือนครับพี่ 4-5 เดือนครับ
ลูก 4-5 เดือนนะครับพี่น้อง
ครับ
แม่ทับไปนี่
แม่ผสมแล้วครับผม เป็นรุ่นเอาสามครับผม
แม่ทับ ยังก่อ
ไอ้ซื้อสองรุ่นสามครับนี่
โอ้ ซื้อสองรุ่นสาม แม่ทับกับพ่อใด
นี่แหละครับ ไข่ตุ๋นครับ
เอาทับไข่ตุ๋นพ่อพันธุ์อยู่นี่เด้อครับเด้อ
ตัวนี้งัวกลับบ้านครับตัวนี้
สูงร้อยเท่าใดนัดแม่เพิ่นนี่
มัน 125 ได้ป่ะพี่
ใส่ 125 ได้เด้อครับแม่เพิ่น ครับผม พี่น้องครับ ลูกกระเทกเบิ่งพี่น้องกะเอาแม่ไปประมาณ
อ้วนๆตันๆ เลยครับ
125 ลูกเทิงแขน แม่กะตันนะครับพี่น้องครับ เอา นี่ผู้ใดหาใส่นี่อยู่ เดี๋ยวได้พี่น้องหาจังหวะถามราคาให้ดีๆ ก่อนนะครับเนาะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรถติดนัก
เออ เอา คู่นี้นัดเปิดเท่าไหร่
15,500 บาทครับ
อ่ะ 15,500 เด้อครับพี่น้องครับ ได้ลูกตัวแม่เด้อครับพุ่น ลูกตัวแม่นะครับเนาะ นี่แหละแม่เพิ่น พี่น้องเห็นชัดไปลูกอ่ะ เอา เดี๋ยว 15,500 อ่ะ เดี๋ยวเด้อนำเบิ่งลูกอีกกัน มาลูกมา เร็ว มาหาแม่เร็ว เออ ลูกมันก็ใกล้สิซ้ำแม่แล้วเด้พี่น้อง อ่ะ เอาย่างไป อ่ะ หย่อนเสียงกันให้บ่ยังแบบ อ่ะ เดินไปลูกเดินไป อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปซื้อสองได้สามพี่ ปิดท้ายครับพี่
ซื้อสองได้สามนะครับเด้อ
ครับ แม่ลูก
เป็นแม่ลูก เอา แม่ลูกผู้ แต่ว่าแม่ท้องแล้วเด้อพี่น้อง
แม่ท้อง 3 เดือนกว่าแล้วครับ
แม่ท้อง 3 เดือนแล้ว
3-4 เดือนนี่แหละมั้งพี่
อ่ะ ลูกจักเดือนล่ะ
ลูกประมาณ 5-6 เดือนครับ
อ่ะ ลูก 5-6 เดือนตัวผู้นี่ ลูกพ่อใดบุนี่
ลูกนี่บ่ฮู้จักพ่อครับ
บ่ฮู้จักพ่อดอกพี่น้องครับก็สิ
ครับ
5-6 เดือนเนาะ
ครับผม
เพราะว่าแม่ท้อง 3-4 เดือนแล้วแม่พี่น้อง
ครับ
เออ เป็นงัวลูกใดของแม่นี่ครับ
งัวลูกสองครับพี่
ลูกสอง แม่ก็ 140 ตัวใด 13 ได้บ่
เกิน 143 45 พุ่นละครับ
เนาะ 43 ไปหา 145 พุ่นละพี่น้อง
ครับผม
เอาย่างลงไปลูก ย่างลงไป อย่ามายืนกงจงหันดากอยู่เทิงนู้น อันนี้แม่ท้องเด้อครับพี่น้อง ลงไปข้างล่าง มันเอียงนะครับพื้นพี่น้อง นี่ พี่น้องจะเห็นงัวบ่ชัดนะครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ หาก่อน <coughs> นี่ เอา คู่นี้สองได้สามนี่นัดเปิดเท่าไหร่
29,500 บาทครับผม
คู่นี้ 29,500 เด้อครับเด้อ
ครับ
29,500 เบิ่งเอา งัวบดนะครับเนาะ
ครับ
แม่ก็ใส่ประมาณ 145 น่าจะได้เด้อพี่น้อง
ได้อยู่แล้วพี่
นี่ บางหันผมกะบ่ถืกปานใด นี่ เล็บบ่มีปัญหาดอกนะครับ
ครับ
เอาปล่อยเพิ่นย่างเลยครับบัดนี้
กินหญ้าดีดีครับนี่
กินหญ้าเก่งว่าซั่น เดี๋ยวให้เบิ่งท่ายางนะครับเด้อ นี่
สีนี่คักโพดครับสี
นี่ สีแดงดีเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นี่เบิ่งหน้าตานะครับเนาะ อ่ะ ดูชัดๆ หางสั้นหางยาวพี่น้องก็เบิ่งเอา นี่แหละครับผม
เพิ่นบ่อยากให้ลูกกินนมหรอกครับพี่
มันท้องแล้วเนาะ
ท้อง 3-4 เดือนแล้วครับ
นั่นก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะ
แม่นครับพี่
ครับผม อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ขอพอไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ